สวัสดีครับผมอินฟินเนี่ยครับ อันนี้พบกับปีใหม่ไทยหรือเขาเรียกว่าสงกรานต์ครับ เราได้ลงทุนซื้อสาวน้อยตกน้ำมาครับ ก็เนี่ยมีสาวน้อย <laughs> สาวน้อยนั่งอยู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่ออะไรเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราเรียกเพื่อนๆหรือน้องๆหรือพี่ๆเข้ามาเล่นครับ เอาง่ายๆคือมิล่า godtunny noozy logan ครับเล่นกันห้าคน
พี่เทนพี่เทน
มีใครหรอ
พี่เนี่ย มีแต่คนคุยคนเนี้ยเขาเหลี่ยมเตอร์ ไม่ผมก็ logan กะล่วงยาวๆอ่ะ โอ้ยเหี้ย
รอดไป
โอ้โหก็ตันนู่นผมว่าไอ้เด็ก เฮ้ยแม่ปัญญา อย่า อย่า
โอ้
โอ้เสียวเสียวบูบว่าบ
รอดแล้ว
อุ้ยแต่เย็นตีจริงอะ
พูดถึงคนถัดไปหน่อย
โดน
ไม่เป็นไรปลาไม่โดนหรอก เนี่ย
ว่า logan ว่า logan
อุ้ย อุ้ย
ไม่โดนอะไรอ่ะ ไอ้นี่มึงแม่นดิ เน้นๆหน่อย
ง่ายๆเลย
ไอ้ logan ว่าเออไอ้ logan โอ้ยด้วยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมึงไปเล่นน้ำคนแรกแน่
ก็คือความจริงไอ้เหี้ย
ผมสองวันแล้วเนี่ย
ว่าเองว่าไม่เห็นจริง
สองวันเถอะเหี้ยกูไม่บอกความจริงว่าสองวันนี้กูยังไม่อาบ น้ำแกน พี่ครับผมขอเจนแก้วหน่อยครับพี่ ใช่สองวันแล้วไม่อาบน้ำ
โอเค
มาก
เออแล้วพี่เป็นที่ไหน เอาไม่ได้จากที่บ้านมาหรอกที่บอกว่าขายไปแล้วขายไปแล้ว
ไปแล้วนะ
ไปเลย
โอเคนะ โอเคมา
ไอ้เคก่อนดีกว่า
กูโดนก่อนเลยไอ้หนาวชิบหาย ยากอะดิ
ไม่ใช่พี่แล้วหนึ่ง
ไม่ใช่พี่พี่แม่กูว่าแม่งตอบใครตอบมันแน่ล่ะไอ้เหี้ย ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยกูรู้อ่ะกูตอบตัวเองมึงตอบตัวเองหมดเลย
ไอเองมึงตอบว่าอะไร
กูว่ากูหลอกพอ เออ กูบอกแล้วไอ้เหี้ยเขาตอบไอ้เหี้ยอะ
พี่เดนอ่ะ
แพ้ละพี่ครับ ว่าเองไง บาท
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูบาทยังไงถ้าเราตอบไอเองเราก็ได้ดีไอเอง
โอ้ยเด็กเหี้ย
เน้นให้พี่เดี๋ยวจับเน้นให้พี่เดี๋ยวจับ
กูโดนอีกแล้ว
เป็นไงคะสองละ
หนาวดิหนาวได้ ตอบตัวผมเอง
กูอยู่นี่กูอยู่สบาย
เออพี่ตันครับ ผมเอง
ว่าพี่เจนเออว่าพี่เจน
เขาเล่นไม่เยอะนะ
แม่ แม่
อีกแล้วอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใครพาวะน่ะ
บอกเลยว่าเม่นจ้า เจ็บตูดแล้วนะ
มาอาตอบไปแล้วว่าเป็นตันแต่ผม
เล่นเกมไหม ผมบอกว่าเป็นเดน
ผมกับไอ้แกเป็นไอเทน
กูโดนทุกรอบ แม่งโดนบอกให้
เดี๋ยวขาเขาก็บอย
มองเพื่อนดิ
อื
มองอะไรอ่ะ
ม
คำถาม
ไอเฮงไป
กูว่ามึงนั่นแหละไอ้สัตว์
ว้าว
ไอ้เหี้ยพี่ปาไม่เคยโดน
เป็นเหี้ยอะไรมึง
อย่าอย่าก้มหน้าเดี๋ยวหัวโขก เอาหน่อยเป็นอะไร
เฮียพี่ไม่เข้าใจหรอกการนั่งวันนี้มันรู้สึกยังไง ผมว่าผมเที่ยวบ่อย
ผมว่าไอ้เทพี่เทว่าพี่เท
โอเคอย่างน้อยกูจะได้ไม่กลัวแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อู้ อู้ คือเบอร์สุดพี่เนี่ยพี่เนี่ยมันอื่นสุดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เฮง
มึงโดนแล้ว คิดว่าพี่เท กูกับกู
มาก
เฮ้ย เฮ้ยทำไม
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยนี่แหละ ไอ้เหี้ยมึงเอากระจกแตกเลยมั้งน่ะ
ไอ้สัตว์เลย
โอ้รอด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 กูยืนรอละเดี๋ยวพี่เทนปา ก็ยังดีมี
มันไม่เย็นแล้ว
มีพี่เทนสงสารผมแต่ที่เหลือโดนผมแค่นั้นน่ะแล้วผมแม่นด้วยดินักบาสเก่า
ไอ้เทง พี่เทน เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะ ไงล่ะ ไปเลย
ไอ logan
ก็ไม่เห็นไม่เห็น
เร่งให้
เฮีย
ทำไมพอไม่ได้เนี่ยมันแรงเนี่ยมันแรง
logan
ไอ้เหี้ยอะไร
กล้าพูด
กล้าพูดกล้าพูดได้ไง
กล้าพูดไอ้สัส
เนี่ย
แฟนไม่ได้ติดแต่ผมไม่ได้ติดแฟนแฟน
มากก็ลงซะ
เน้นรอบเน้นรอบ
ร้อนผมเลย
โอ้ ผมว่าพี่เทนพี่เทนไหม
ใช่
มะม่วงอ่ะ มะม่วงอ่ะ
อีโต้
โอ้เป็นเทียบอ
เน้นๆจะได้จบจบ
แน่นไป
แน่นยังวะ กูเนี่ยของแท้ โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆของสังกัดครับ ก็สวัสดีสงกรานต์ด้วยนะครับ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ แล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เล่นน้ำกันให้สนุกนะครับ
เล่นได้เหรอปีเนี้ย
เล่นที่บ้านเล่นที่บ้านนี่ไง
ที่บ้าน
เล่นแบบพวกเราเล่นแบบพวกเรา
สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยครับ จริงๆก็ไม่ควรอาบน้ำเวลานี้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันปกติเวลาเขาอาบน้ำในบ้านนะพี่อาบน้ำนอกบ้านเลยเหรอ โอ้โห ก็นะครับนะอาบน้ำนอกบ้านอะไรไม่ดีนะ อย่าทำตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอ่อสำหรับเพจ Infinity ด้วยนะครับ
แล้วก็ YouTube ครับ
YouTube ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง
จริง
บ๊ายบาย
ๆ